กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ วันนี้ผมจะมาเฉลย A-level คณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่ง เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะ นี่ นี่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  ก็ถ้าเกิดคนที่เห็นก็จะกลับด้านนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะแชร์หน้าจอให้ ซึ่งเอาจริงผมก็แชร์หน้าจอให้นั่นแหละครับ โอเคมาครับ เราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาลุยกันเลยดีกว่า พิจารณาอสมการ x ยกกำลังสองลบ สี่ x บวกหนึ่งน้อยกว่าศูนย์อืม มันอยู่ในเรื่องอะไรเนี่ย อืม ถ้าทุกคนเห็นสิ่งนี้ สิ่งนี้ และสิ่งนี้ ทุกคนก็จะเดาได้เลยว่ามันคือเรื่องจำนวนจริง เรื่องนี้มันดูน่ากลัวจัง ทุกคนเห็นทุกคนเห็นสิ่งนี้แล้วทุกคนจะกลัวมากเลย นี่ก็ด้วย absolute น่ากลัวมากเลย แต่ผมอยากจะบอกข้อนี้ง่ายครับ ถ้าเราใจเย็นๆ ทำใจร่มๆ แล้วลองมาลุยกันดู โอเค เราเห็นสิ่งนี้แล้วเราจะต้องนึกถึงเรื่องอะไร เรานึกถึงเรื่องอสมไม่ใช่อสมการ คือเรื่อง เราจะต้องนึกถึงเรื่องแยกตัวประกอบ ไปเรื่อยอสมการและ โอเค ซึ่งบางคนก็จะใช้วิธีว่าแบบ อืม แยกตัวประกอบได้อะไรนะอืม อันนี้อันนี้มันมีอันนี้ต้องได้ อันนี้มีอันนี้ โอ้โห เสียเวลาโคตรเลยครับ ใช้สมอง ใช้สมองหนักมาก เก็บพลังงานสมองไว้ใช้อย่างอื่นเถอะครับ โอเค เรามี ผมมีอีกวิธีหนึ่ง ก็คืออันนี้เป็นสูตรตายตัว ลบ b บวกลบ root b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เฮ้อ จำได้อยู่เปล่าเนี่ย สูตรนี้เนี่ย สูตรนี้กลับมาหลอกหลอนอีกแล้วนะครับ แล้ว A B C หามาได้ไง จริงๆ A B C เนี่ย เขาแทนค่ามาจากอันนี้ อันนี้คือ A A เนี่ยมันอยู่ข้างหน้า อันนี้คือ B จริงๆอ่ะ A จริงๆอ่ะ A B C เนี่ยมันคือเลขข้างหน้าตัวแปร ข้างหน้าตัวแปร x แต่ตัว C อ่ะมันคือตัวเลขตัวมันคือตัวเลขเดี่ยว อ่า โอเคนะ A B และนี้ C ขออนุญาตลบวงกลมนะครับ เพราะมันจะดูวุ่นวาย โอเค มี A B C แล้ว เราก็มาแค่แทนค่าในสูตรได้เลยครับ ลบ b ก็จะกลายเป็นลบ ลบ c โอ้ย สมองไปไวเนาะ บวกลบ root b ยกกำลังสอง b ยกกำลังสอง ไม่ใช่ลบสี่ยกกำลังสองนี้นะครับ เขาหมายถึง ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ไม่ใช่ไม่ใช่ลบสี่กำลังสองห้วนๆอย่างนี้ มันคือลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคนะ มันก็จะกลายเป็นสิบหก ขอคิดรวดเลยนะ สี่ เอ ซี A คือหนึ่ง C คือหนึ่ง อ้าว แล้วทำไม A เป็นหนึ่งล่ะ จริงๆ ถ้าตัวเลขแรกเนี่ย จริงๆ ตัวเลขแรกอะ จริงๆ ตัวหน้าเนี่ย เขาไม่นิยมเขียนเลขหนึ่งข้างหน้า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม แต่ว่าเขาไม่นิยม เพราะฉะนั้นให้เรานึกไว้เสมอเลยว่า ข้างหน้า x ข้างหน้าเนี่ย มันคือหนึ่งแน่นอน ถ้ามันไม่มีเลขข้างหน้าเขียนเลย โอเคนะทุกคน หรืออีตัว x ตรงกลางนี่ก็เหมือนกัน เนี่ย ถ้าสมมุติมันเขียนแค่ลบ x หรือบวก x ให้นึกเสมอเลยว่ามันมีหนึ่งข้างหน้า x แน่นอน แต่แค่ว่าเขาไม่นิยมเขียนหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนว่า หนึ่ง x โอเคนะ คิดแบบห้วนๆ คิดแบบห้วนๆไปเลยเนาะ สอง เอ สอง ก็เป็นสองคูณหนึ่งได้สอง ก็จะเป็นสี่บวกลบ รูทสิบสองหารสอง โอเค จุดจวด รูทสิบสองเราสามารถแยกออกมาได้อีก ก็จะกลายเป็นสี่บวกลบสองรูทสามส่วนสอง สองรูทสามมาจากไหน เราต้องมาแยกตัวประกอบเลขสิบสองก่อน มันก็จะเป็นสามคูณสี่อ่ะ อันไหนแยกได้อีกอ่ะ ก็ต้องแยกสี่มาอีกก็เป็นสอง สอง เราก็เลยเอาตัวซ้ำมาออกมาข้างหน้า แล้วตัวที่มันไม่ซ้ำก็อยู่ในรูทเหมือนเดิม โอเค เราเห็นอย่างนี้แล้วหวานหมูเลย เราตัดเลย สอง สอง สี่ แล้วก็ตัดอันนี้ออกไปอีก เลยกลายเป็นเท่ากับสองบวกลบรูทสาม โอเค ซึ่งทุกคนไม่ต้องคิดมากเพราะว่าผมคิดมาแล้ว สองบวกรูทสาม ได้กลายเป็น สามจุดเจ็ดสาม สองลบรูทสามได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองเจ็ด โอเค เราจดไว้ก่อน ศูนย์จุดสองเจ็ด เพราะว่าผมจะลบ ส่วนที่คิดแยกตัวประกอบมาแล้ว ออกไปแล้ว โอเค เอายางลบใหญ่ๆไปเลย เพื่อความสะใจ แก่พี่ๆน้องๆ จะไม่ต้องรอนานไม่ใช่หรอก โอเค ต่อมา ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นที่สอง ลองมาดูก่อน เขาให้ x เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่สอดคล้องกับอสมการดังกล่าว อสมการดังกล่าวคืออันนี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะทุกคน ทุกคนอย่าไปมึน เพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้ขั้นที่สอง โอเค และ b เป็นจำนวนเต็มมากที่สุด ที่สอดคล้องกับอสมการดังกล่าว ก็อันนี้เนี่ยแหละอสมการเดียวกัน โอเค เขาให้ a และ b เป็นจำนวนเต็มถูกไหม แต่นี่มันไม่ใช่จำนวนเต็ม แต่ทุกคนอย่าลืมสิ อันนี้มันยังมีเครื่องหมายอสมการนะ เครื่องหมายน้อยกว่า ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้ว เราก็ตีเส้นจำนวนไว้ก่อนเลย หรือเขียนสองช่วงเลย ศูนย์จุดสองเจ็ด กับ สามจุดเจ็ดสาม แล้วทุกคนจำได้ไหมว่าช่วงไหนมากกว่าศูนย์ ช่วงไหนน้อยกว่าศูนย์ ถ้าทุกคนทำ ถ้าทุกคนจำไม่ได้ ผมมีวิธี ทุกคนจำไว้เลยว่า ช่องขวาสุดเนี่ย ช่องเนี้ยที่ผมฝนไว้อยู่เนี่ย เป็นบวกเสมอ ขวาสุดเป็นบวกเสมอ พอถัดจากขวา ก็ต้องสลับเป็นลบ พอสลับเป็นลบเสร็จก็สลับมันเป็นบวกใหม่ โอเค ทุกคน จับทางได้แล้วนะ แล้วเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ย มันแสดงว่า x เนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์ แล้วไอ้บวกลบเนี่ยมันมีค่ามันบอกบ่งบอกว่าอะไร ไอ้บวกลบเนี่ยมันบ่งบอกถึงค่าตัวเลขที่มันติด ถ้าเป็นบวกเนี่ยแสดงว่าตัวเลขมันติดบวก แต่ถ้าลบเนี่ยแสดงว่าตัวเลขมันติดลบ แล้วอะไรมันน้อยกว่าศูนย์ล่ะ มันก็ต้องเป็นตัวเลขติดลบนี่ถูกไหมล่ะ ก็นี่เลย ปุ๊บปุ๊บแล้วโยงเส้น แล้วทุกคนจำได้ไหมว่าจุดทึบจุดโป่งมันต้องทำ มันเขียนยังไง หรือว่ารู้ได้ไงว่าอันไหนจุดทึบอันไหนจุดโป่ง น้อยกว่านะคือจุดโป่ง ไม่ใช่สิ มากกว่าหรือน้อยกว่าเป็นจุดโป่ง แต่ถ้ามันเป็นมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าเท่ากับ จำไว้เสมอว่าเป็นจุดทึบ ให้จำไว้เลย ถ้ามันมีอีขีดด้านล่างอีกขีดหนึ่งเนี่ย เนี่ย ให้จำไว้เลยเสมอว่ามันเป็นจุดทึบ โอเคนะ เรามาต่อ เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องมาดูตัวตัวเลขในช่วงนี้ แต่เขาเอาเฉพาะจำนวนเต็ม เพราะนั้นง่ายมาก very easy จำนวนเต็มที่อยู่ในช่วงนี้มีอะไรบ้างล่ะเนี่ย ก็มีแค่หนึ่ง สอง สาม มีแค่เนี้ย แต่ถ้าบางคนจำไม่ได้ว่าจำนวนเต็มคืออะไร เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู นี่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ อันนี้คือจำนวนเต็มบวก เพราะว่าจำนวนเต็มมันมีสามแบบ ลบหนึ่ง ไม่ใช่ดินะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆ อันนี้คือจำนวนเต็มลบ แล้วอันสุดท้ายคือศูนย์ อันนี้เขาเรียกว่าจำนวนเต็มศูนย์ จำไว้ให้ดีนะ จำนวนเต็มมีสามแบบ อย่ามาหลง อย่าไปหลงเด้อ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า a สี่รออะไร a เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด ก็เป็นหนึ่ง b จำนวนเต็มที่มากที่สุด ก็เป็นสาม จบ แทนค่าได้แล้วเนี่ย เรารู้ค่า a ค่า b แล้วเนี่ย very easy แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาลบ a ตรงนี้ก่อนส่วนที่คิดทั้งหลายแหล่ แต่ไอ้นี่ไว้อยู่ก่อนเนาะ เพราะเผื่อทุกเผื่อบางคนจำไม่ได้ โอเค มาต่อ อันนี้ขั้นที่สองแล้ว ถ้าเราเห็นเครื่องหมายสมบูรณ์แล้ว ทุกคนจะจำได้ไหมว่าครูเขาสอนว่ามันมันมีกี่กรณี สำหรับคนจำไม่ได้นะครับ ค่าสมบูรณ์เนี่ยมันมีสองกรณี คือกรณี b เป็นบวก b เป็นบวกกับ b เป็นลบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเครื่องหมาย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาให้มาแค่ b เป็นบวก แต่ไม่ใช่ว่าเรามาแทนค่าแล้วหาเลยนะ ค่าสมบูรณ์มันมีสองกรณี เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนด้าน b เป็นลบด้วย ซึ่งการที่จะเขียนสองกรณีได้เนี่ย มันต้องเขียนแบบนี้ อันนี้คือแบบกรณี b เป็นบวกก่อน อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง b เป็นบวก และอันนี้คือกรณีที่สอง b เป็นลบ อ้าว แล้วทำไมถึงต้องกลับเครื่องหมายอ่ะ เพราะว่า b อ่ะ มันกลับเครื่องหมายจากบวกเนี่ย มันกลายเป็นลบ เพราะนั้นเราต้องกลับเครื่องหมายอสมการด้วย การกลับเครื่องหมายเนี่ย มันส่งผลต่ออสมการด้วย โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราเห็นแบบนี้แล้ว เราจะต้องมาหาสองกรณีให้มันเหนื่อยๆไปทำไม เรา เราก็สามารถเขียนแบบนี้ได้เลย นี่ ลบ b มากกว่าเท่ากับ absolute x ลบ a มากกว่าเท่ากับ b นี่ ทีเดียวเลย ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ ไม่ต้องเสียเวลาคิดนานด้วย ก็จะได้กลายเป็นอะไรบ้างเนี่ย ลบสามมากกว่าเท่ากับ x ลบหนึ่งมากกว่าเท่ากับสามอ่า ต่อไปก็แก้สมการเลย แก้สมการเบสิก ตอน x มันกำลังลบหนึ่งอยู่ใช่ไหม เราก็ต้องจับหนึ่งเนี่ยมาบวก ย้ายฝั่งมาบวก โอเคนะทุกคน แล้วย้ายฝั่งเนี่ยไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะ เพราะว่าเราเขียนอะเราเขียนสองฝั่ง เพราะนั้นเราก็ต้องย้ายไปสองฝั่ง ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะทุกคน ถ้าย้ายไปแค่ฝั่งเดียวอะอาจมีโอกาสตกได้นะ หรือข้อนี้ทำไม่ได้นะ หรืออาจจะทำผิด เพราะนั้นเราย้ายฝั่งไปแล้ว เครื่องหมายก็ต้องเปลี่ยนจากลบกลายเป็นบวก ก็จะเป็นบวกหนึ่ง อันนี้ก็บวกหนึ่ง ลบสามบวกหนึ่งได้ลบสอง มากกว่าเท่ากับ x และ x ก็มากกว่าเท่ากับสี่ อ่า รู้แล้วใช่ไหม ทำไงต่อ เขาให้หาระยะห่างที่น้อยที่สุดระหว่างจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบที่เป็นคำตอบอสมการของสิ่งนี้ เขาให้หาแค่ระยะห่างนี่ เราก็จับมาลบกันเลยสิครับ รออะไร เราต้องจับจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดก็คือตัวนี้ มาลบกับจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดก็คือตัวนี้ จะมาลบกันสิครับ รออะไร สี่ลบลบสอง เท่ากับ เราเห็นลบชนลบก็กลายเป็นบวก สี่บวกสอง ได้หก จบ แค่นี้เรารู้ระยะห่างแล้ว ระยะห่างน้อยที่สุดของอสมการนี้แล้ว เนี่ยของอสมการนี้แล้วเนี่ย เพราะนั้นคำตอบก็คือ ข้อหนึ่งนั่นเอง ปิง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 จบ แค่นี้เลย ไม่มีอะไร แค่เราต้องลุย แค่เราต้องแบบกล้า กล้าลองกล้าเสี่ยงกล้าทำ ถ้าเรามัวแต่ ข้อนี้ยากจังเลยเดาดีกว่า อาจจะเดาผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมต้องไปผมต้องไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ